ในสนามรบยุคใหม่ ข้อมูลเปรียบดั่งอาวุธ ดวงตาจากท้องฟ้ามันคือกำลังเสริมที่เหนือความคาดหมาย และการมองเห็นก่อนหมายถึงชัยชนะก่อนใคร กองทัพไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการรบด้วยเทคโนโลยีไร้คนขับ หรือที่เราเรียกกันว่าโดรน อุปกรณ์เหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่ของเล่นล้ำยุค แต่ในทุกวันนี้มันคือเครื่องมือสำคัญในภารกิจลาดตระเวน สอดแนม ไปจนถึงการโจมตีเป้าหมายจากระยะไกล วันนี้ในช่วงสุดยอดอาวุธสงคราม เราจะพาคุณไปส่องโดรนทางยุทธวิธีของกองทัพไทย ว่าเรามีอะไรในคลังแสงที่ซ่อนอยู่บนฟ้า และมันพร้อมแค่ไหนสำหรับการปกป้องอธิปไตยของไทย การใช้โดรนในภารกิจทางทหารในทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับโลก แต่สำหรับกองทัพไทย การนำระบบอากาศยานไร้คนขับ หรือ UAV ย่อมาจาก Unmanned Aerial Vehicle เข้ามาใช้อย่างจริงจังในระดับยุทธวิธี เริ่มพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นกองทัพบก กองทัพเรือ หรือกองทัพอากาศ ต่างเริ่มปรับตัวเข้าสู่สงครามสมัยใหม่ โดยการนำเทคโนโลยี UAV มาใช้ในการลาดตระเวนชายแดน การสอดส่องเป้าหมายในพื้นที่เสี่ยงภัยจนไปถึงการสนับสนุนภารกิจรบจริงในบางสถานการณ์ ในอดีต ภารกิจในลักษณะนี้ต้องใช้เครื่องบินนำร่อง หรือหน่วยลาดตระเวนภาคพื้นดินที่มีความเสี่ยงต่อการสูญเสีย แต่ในทุกวันนี้เพียงแค่จอยสติ๊กกับหน้าจอมอนิเตอร์ ผู้ควบคุมภาคพื้นดินก็สามารถเห็นความเคลื่อนไหวของศัตรูจากระยะไกล โดยไม่ต้องลั่นกระสุนเลยแม้แต่นัดเดียว และที่สำคัญคือโดรนบางรุ่นก็สามารถติดอาวุธและโจมตีได้ในทันทีเมื่อได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา ในตอนนี้กองทัพไทยก็มีการจัดหาและพัฒนาระบบโดรนหลายรูปแบบ ทั้งจากในประเทศและการนำเข้า เพื่อให้ตอบโจทย์กับภารกิจลาดตระเวน ความมั่นคงชายแดน การต่อต้านการก่อการร้าย ไปจนถึงการป้องปรามจากภัยคุกคามทางอากาศ มาเริ่มกันที่โดรนขนาดเล็ก ซึ่งเป็นอุปกรณ์ไร้คนขับที่สำคัญในระดับยุทธวิธีสำหรับกองทัพไทย โดยเฉพาะในภารกิจลาดตระเวน การตรวจการ และการสอดแนมในแนวหน้า โดยโดรนขนาดเล็กเหล่านี้ถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบา พกพาง่าย และสามารถปล่อยจากมือได้ทันที โดยใช้กำลังพลเพียงคนเดียว ทำให้มันเหมาะอย่างยิ่งกับหน่วยลาดตระเวนเบื้องต้นในพื้นที่เสี่ยงภัย หรือแนวชายแดน หนึ่งในระบบที่กองทัพบกไทยมีใช้งานจริง คือ อาร์ คิว สิบเอ็ด บี Raven ซึ่งเป็นโดรนปีกตึงขนาดเล็กจากสหรัฐ ผลิตโดยบริษัท AeroVironment รุ่นนี้มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัม สามารถพับเก็บและพกพาโดยเป้สะพายหลังของทหาร ใช้การขว้างมือในการปล่อยขึ้นบิน และสามารถบินได้ไกลประมาณ สิบ กิโลเมตร พร้อมเวลาในการบินประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีต่อเที่ยวบิน ติดตั้งกล้องแบบ electro-optical และกล้องอินฟราเรดสำหรับบินกลางคืน และสามารถถ่ายทอดภาพวิดีโอแบบเรียลไทม์สู่จอควบคุมของทหารที่ภาคพื้นได้อย่างชัดเจน กองทัพบกไทยนำ Revenge ไปใช้ในภารกิจลาดตระเวนชายแดนหลายจุด รวมถึงภารกิจตรวจตรา และป้องกันภัยการก่อการร้ายในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะในภารกิจในการตรวจหาการวางระเบิดแสวงเครื่อง ตามเส้นทางเดินลาดตระเวน หรือเส้นทางของขบวนยานยนต์ ซึ่งจะลดความเสี่ยงต่อกำลังพลได้อย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ากองทัพเรือไทยได้มีการใช้โดรนขนาดเล็กสำหรับภารกิจทางเรือเช่นกัน แต่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดสำหรับชื่อรุ่นอย่างเป็นทางการในแหล่งข้อมูลสาธารณะ อย่างไรก็ตาม หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ หรือหน่วยซิลไทย ได้มีการฝึกใช้งานโดรน ร่วมกับกำลังพลในภารกิจลาดตระเวน จากแนวชายฝั่ง และการปฏิบัติการพิเศษ สำหรับในภาคของกองทัพอากาศ ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลที่แน่ชัด ถึงการใช้โดรนขนาดเล็ก ในลักษณะเดียวกับ Revenge ในระดับหมวดหรือหมู่รบ อย่างไรก็ตาม เป็นที่เข้าใจได้ว่าในกองทัพอากาศจะเน้นไปที่ระบบ UAV ที่มีขนาดใหญ่กว่า และปฏิบัติการในระดับยุทธศาสตร์มากกว่า ต่อจากโดรนขนาดเล็ก กองทัพไทยของเรานั้นก็ยังมีโดรนลาดตระเวนขนาดกลาง ซึ่งเป็นอากาศยานไร้คนขับ ที่สามารถทำการบินได้ยาวนานขึ้น สูงขึ้น และไกลขึ้น เหมาะกับภารกิจตรวจการในแนวลึกสำหรับแนวชายแดนข้ามจังหวัด หรือแม้แต่การเฝ้าระวังภัยคุกคามตามพื้นที่ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ ประเทศไทยมีระบบโดรนตรวจการจากต่างประเทศ ที่ทางกองทัพบกจัดหาตั้งแต่ช่วงต้นยุค สองพัน นั่นคือ ไอ เอ ไอ Searcher Mark ทู จากประเทศอิสราเอล โดยมีการจัดซื้อ สี่ ลำ ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง และยังอยู่ในสังกัดของกองทัพบกจนถึงปัจจุบัน ไอ เอ ไอ Searcher Mark ทู เป็นโดรนลาดตระเวน ประเภทปีกตรึง มีความยาวประมาณ ห้าจุดแปดห้า เมตร ปีกกว้าง แปดจุดห้า เมตร มีน้ำหนักบรรทุกสูงสุด ราว สี่สิบห้าถึงหกสิบแปด กิโลกรัม และสามารถบินต่อเนื่องได้ราว สิบห้าถึงสิบแปด ชั่วโมง ที่ระดับความสูง สองหมื่น ฟุต พร้อมระยะควบคุมในรัศมี สองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร จากภาคพื้นดิน โดย Searcher ถูกใช้งานโดยกองพันบินลาดตระเวนทางอากาศที่ ยี่สิบเอ็ด ของกองทัพบก ณ ศูนย์กองบินลพบุรี เพื่อดำเนินภารกิจตรวจการชายแดน เฝ้าขบวนการลักลอบลำเลียง หรือภัยคุกคามข้ามชาติ ซึ่งแม้จะยังไม่มีระบบติดอาวุธ แต่ความสำคัญของ Searcher คือความน่าเชื่อถือในยุทธศาสตร์ข่าวกรองระยะทางไกล และการเฝ้าระวังต่อเนื่องที่กองทัพไทยใช้งานจริง มานานกว่า สอง ทศวรรษ หนึ่งในโดรนขนาดกลางที่มีการยืนยันชัดเจนว่าได้มีการจัดหาและใช้งานจริง คือ Aerostar UAV จากบริษัท Aeronautic ประเทศอิสราเอล ถูกจัดหาโดยกองทัพบกไทย และปรากฏในงานแสดงยุทโธปกรณ์ของไทยหลายครั้ง Aerostar เป็นโดรนปีกตึงขนาดกลาง มีความยาวประมาณ สี่จุดห้า เมตร และมีปีกกว้างราว เจ็ดจุดห้า เมตร ใช้เครื่องยนต์ลูกสูบหนึ่งเครื่อง ติดตั้งกล้องตรวจการอิเล็กโทรออปติคอลและอินฟราเรด พร้อมระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ และสามารถบินต่อเนื่องได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง โดยมีระยะปฏิบัติการสูงสุดที่ประมาณ สองร้อย กิโลเมตร จากสถานีควบคุมภาคพื้น Aerostar ถูกใช้ในภารกิจลาดตระเวนตามแนวชายแดน ในบริเวณภาคเหนือและตะวันตกของประเทศ โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์ความตึงเครียด ระหว่างไทยกับเมียนมา รวมถึงใช้ในภารกิจตรวจจับการค้ายาเสพติดข้ามชาติ ในพื้นที่ลึกของจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ และตาก ซึ่งเป็นพื้นที่ภูเขาสลับซับซ้อน และยากต่อการเข้าถึงของหน่วยลาดตระเวนภาคพื้น โดรนอีกหนึ่งแบบที่มีการยืนยันแน่ชัด คือ Elbit Hermes สี่ห้าศูนย์ ซึ่งกองทัพไทยได้รับการจัดหามาใช้เพื่อเสริมศักยภาพในการลาดตระเวนในระดับยุทธศาสตร์ โดย Hermes สี่ห้าศูนย์ เป็นโดรนปีกตึงขนาดกลางจากอิสราเอลเช่นกัน มีความสามารถในการบินต่อเนื่องสูงสุดกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง ติดตั้งกล้องตรวจการขั้นสูง พร้อมลำแสงอินฟราเรด และมีลำตัวที่แข็งแรง ทนต่อสภาพอากาศรุนแรง ใช้ในภารกิจเฝ้าระวังชายแดนในระยะไกล และการลาดตระเวนข้ามพื้นที่ในจังหวัดขนาดใหญ่ในภาคอีสานและภาคใต้ ในส่วนของกองทัพอากาศก็มีการจัดหา UAV ขนาดกลาง เพื่อภารกิจข่าวกรอง และการเฝ้าระวังเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดรนรุ่น ยู หนึ่ง ซึ่งเป็นชื่อที่กองทัพอากาศไทยที่ใช้สำหรับ UAV ที่ประจำการในฝูงบินที่ สี่ศูนย์สี่ กองบิน สี่ ตาคลี เป็นแบบที่ดัดแปลงมาจาก Aeronautic Dominator XP ซึ่งเป็นโดรนขนาดกลางค่อนใหญ่ มีพื้นฐานมาจากเครื่องบินลำเลียงเบา Diamond ดี เอ สี่สิบสอง และสามารถติดระบบกล้องตรวจการทางทหารได้อย่างเต็มรูปแบบใช้ในภารกิจลาดตระเวนทางอากาศแบบต่อเนื่อง ถัดจากระบบลาดตระเวน กองทัพไทยยังได้ก้าวสู่ระดับใหม่ของสงครามไร้คนขับ ด้วยการจัดหาโดรนติดอาวุธ ซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำที่สุดในยุคปัจจุบันของสงครามสมัยใหม่ โดรนประเภทนี้ไม่เพียงแต่ใช้ในการสังเกตการณ์หรือเก็บข้อมูลเท่านั้น แต่ยังสามารถโจมตีเป้าหมายด้วยอาวุธจริงได้อย่างแม่นยำ โดยไม่จำเป็นต้องส่งนักบิน หรือกำลังพลเข้าไปใกล้ในแนวรบ ซึ่งเป็นการลดความเสี่ยงในการปฏิบัติการได้อย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ไทยยังมีการพัฒนาโดรนติดอาวุธที่ออกแบบและผลิตโดยคนไทย ผ่านบริษัท เอ ที ไอ แอล หรือ Aero Technology Industry Limited ในความร่วมมือกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ ดี ที ไอ โดยหนึ่งในระบบที่มีการประกาศและยืนยันการใช้งานจริง คือ เอ ที ไอ แอล ดี พี สิบหก UAV ซึ่งได้รับการทดสอบยิงระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ โดยที่ไม่ติดหัวรบ เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสาม โดย ดี ที ไอ และ เอ ที ไอ แอล ดี พี สิบหก มีปีกกว้าง สิบ เมตร มีความยาวตัวถัง หก เมตร น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด สามร้อยหกสิบ กิโลกรัม และบรรทุกน้ำหนักได้สูงสุด แปดสิบ กิโลกรัม สามารถบินได้เร็วสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีระยะเวลาปฏิบัติการราว หก ชั่วโมง เมื่อบรรทุกเต็ม หรือสูงถึง สิบ ชั่วโมง ในโหมดลาดตระเวนแบบน้ำหนักเบา ในการทดสอบ ดี พี สิบหก บินที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และปล่อยระเบิดนำวิถี สอง ลูก จากความสูงราว หกพัน ฟุต ระเบิดเคลื่อนเข้าสู่เป้าหมาย ระยะ สอง กิโลเมตร ภายในเวลา ยี่สิบห้า วินาที ซึ่งแม้จะไม่ติดหัวรบ แต่ก็ถือเป็นการพิสูจน์ระบบการยิงที่มีความแม่นยำและเสถียร นอกจากลำนี้ ไทยก็ยังมีการพัฒนาและใช้งานโดรนติดอาวุธขนาดเล็กอีกหลายรูปแบบที่สร้างขึ้นภายในประเทศ โดยหนึ่งในความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามอง คือโดรนติดปืน เอ็ม สี่ ที่ทางกองทัพอากาศไทยเปิดตัว เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นการติดตั้งปืนจริงลงบนโดรนขนาดเล็ก พร้อมระบบกลไกยิงอัตโนมัติ แบบควบคุมจากระยะไกล ในเวลาไล่เลี่ยกัน หน่วยพัฒนาของไทยยังได้เปิดตัวโดรนพลีชีพ เค บี ยู เอ วี รุ่น เค บี ห้า อี และ เค บี สิบ จี ซึ่งเป็นโดรนสัญชาติไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถบินได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร โดยออกแบบมาเพื่อเจาะจงทำลายเป้าหมายระดับยุทธศาสตร์ ยกตัวอย่างเช่นคลังอาวุธ รถยิงจรวด หรือจุดรวมกำลังของฝ่ายตรงข้าม โดรนเหล่านี้สามารถบินเข้าชน ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายให้กับข้าศึกได้เป็นอย่างมาก และได้ถูกนำมาใช้ในภารกิจภาคสนามจริง ภายใต้หน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพไทยแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ในเหตุการณ์ปะทะแนวชายแดน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา กองทัพบกไทยยังมีการใช้โดรนสี่ใบพัดขนาดเล็ก ที่ติดตั้งระเบิดขนาดเบา อย่าง เอ็ม สองหกหนึ่ง และ เอ็ม สี่เจ็ดสอง โจมตีคลังอาวุธของกัมพูชา โดยมีภาพข่าวบางส่วนเผยให้เห็นถึงแรงระเบิดที่เกิดมาจากการระเบิดของคลังแสง ขณะเดียวกัน ความเคลื่อนไหวในสายวิจัยและพัฒนา ก็ยังดำเนินควบคู่กันไปอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในตัวอย่างสำคัญ คือโดรน ดี ไอ สอง Mini UAV ซึ่งเป็นระบบลาดตระเวนขนาดเล็ก ให้กับหน่วยนาวิกโยธินเพื่อใช้งานจริง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเน้นภารกิจในพื้นที่ชายฝั่งและป่าทึบที่เข้าถึงได้ยาก โดย D-Eyes ศูนย์ สอง ใช้กล้อง อี โอ ซูมได้ และออกแบบให้มีโครงสร้างเบา พกพาง่าย ใช้บินสอดแนมแนวหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากความสำเร็จของ D-Eyes ศูนย์ สอง ดี ที ไอ ได้เดินหน้าพัฒนาโมเดลที่มีขนาดและขีดความสามารถที่สูงขึ้น นำไปสู่ต้นแบบรุ่นถัดไป ได้แก่ D-Eyes ศูนย์ สาม และ D-Eyes ศูนย์ สี่ ซึ่งถูกพัฒนาเพื่อยกระดับศักยภาพของกองทัพ ในภารกิจทางยุทธวิธีและยุทธศาสตร์อย่างครอบคลุมยิ่งขึ้น D-Eyes ศูนย์ สาม เป็นโดรนตรวจการขนาดเล็กที่ออกแบบให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งเวลากลางวันและกลางคืน โดยโดรนรุ่นนี้รองรับอุปกรณ์กล้อง อี โอ และ ไอ อาร์ และระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ เหมาะสำหรับการบินลาดตระเวนระยะสั้น ซึ่งแม้จะยังอยู่ในสถานะต้นแบบ และไม่ได้ประกาศเข้าประจำการอย่างเป็นทางการ แต่มันก็เป็นอีกก้าวสำคัญของ ดี ที ไอ ในการปูทางการสร้างระบบ UAV ที่ตอบโจทย์ภารกิจระดับกองร้อยหรือกองพัน ต่อมาถัดจาก D I ศูนย์สาม ดี ที ไอ ได้พัฒนา D I ศูนย์สี่ โดยพัฒนาร่วมกับจีน โดยลำนี้คือการก้าวเข้าสู่ระบบ MALE UAV หรือ Medium Altitude Long Endurance โดย D I ศูนย์สี่ หรือที่รู้จักกันในชื่อ DP20A เป็นโดรนขนาดใหญ่ที่ถูกเปิดตัวต้นแบบอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้ความร่วมมือระหว่าง ดี ที ไอ และสำนักงานวิจัยและพัฒนากองทัพบก โดรนรุ่นนี้มีขนาดความยาวลำตัวประมาณ หกจุดห้า เมตร ปีกกว้าง สิบสามจุดสี่ เมตร น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัม สามารถติดตั้ง payload ได้ราว หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ใช้สำหรับภารกิจลาดตระเวน ตรวจการ และส่งข้อมูลเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ โดย D I ศูนย์สี่ มีเพดานบินสูงถึง เจ็ดพัน เมตร และมีระยะเวลาบินต่อเนื่องกว่า สิบสอง ชั่วโมง โดยเชื่อมต่อกับระบบควบคุมระยะไกล ที่สามารถขยายสัญญาณผ่านดาวเทียมได้ในอนาคต ซึ่งจุดประสงค์หลักของโดรนรุ่นนี้คือเพื่อสนับสนุนหน่วยรบปืนใหญ่ หรือภารกิจ ไอ เอส อาร์ เชิงลึก ยกตัวอย่างเช่นการชี้เป้า การเฝ้าระวังเส้นทางลำเลียง หรือการตรวจจับเป้าหมายที่อยู่ลึกเข้าไปในแนวของศัตรู แม้ในขณะนี้ D I ศูนย์สี่ จะยังไม่มีการติดอาวุธโดยตรง แต่ก็มีการออกแบบเผื่อไว้สำหรับติดตั้งระบบโจมตีในอนาคต เช่นจรวดนำวิถี เอ อาร์ หนึ่ง หรือระเบิดนำวิถีขนาดเล็ก ซึ่งจะพลิกให้ระบบนี้กลายเป็น ยู ซี เอ วี สัญชาติไทยรุ่นแรกอย่างเต็มรูปแบบ โดรนเหล่านี้ไม่ว่าจะอยู่ในสายการปฏิบัติการจริง หรือยังอยู่ในระยะต้นแบบ มันล้วนแล้วแต่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของไทย ในการพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีทางทหาร และก้าวสู่สนามรบสมัยใหม่ ที่ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องบินราคาแพง หรือนักบินผู้เสี่ยงชีวิตอีกต่อไป ซึ่งในสงครามนี้เราจะไม่แพ้ แล้วเราจะได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของกองทัพไทย ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางในเรื่องราวนี้กับเรา หากว่าคุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวในเรื่องต่อไป หากว่ามีข้อมูลใดผิดพลาด ทางผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีเรื่องราวไหนที่คุณผู้ชมอยากฟัง ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องวอร์โซนและช่วงสุดยอดอาวุธสงคราม ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ